나도 내게 못 맞춰 레디오쇼 나보다 독한 건 없어.
สวัสดีค่ะ เรียบร้อยไปปะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะจ๊ะตามหน้าปกเลย ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วถ้ากดเข้ามานะคะ ก็คือจะมาแต่งหน้าเป็น Hyuna เพลง I'm Not Cool นะคะ ซึ่งลุคที่นุ่นทำเนี่ยจะไม่ใช่ลุคหลัก คือลุคหลักเขาจะเป็นชุดดำแบบรัดรูป แล้วก็มีแบบรูโหว่ต่างๆนะคะ ก็คืออ่าถ้าให้แต่งชุดนั้นก็คือเหมือนมันจะคล้ายคนท้องได้สามเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเลือกเป็นลุคนี้ดีกว่า เพราะว่าก็มีความแซ่บไม่แพ้กันนะจ๊ะนี่สวยมากทุกคน เราก็จะมาแต่งลุคนี้กัน เพราะว่ามีความติดเพชร มีน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันวิบวับวิบวับ แล้วก็ได้โชว์การแต่งหน้าเยอะดีนะคะ นุ่นก็เลย pick up ลุคนี้ขึ้นมานะจ๊ะ เออ แต่งยังไงมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็นรองพื้นนะ ลุคนี้จะเป็นผิวแบบ silk silk หน่อยนะคะ นุ่นก็เลยจะใช้เป็นตัวนี้ Giorgio Armani นะคะ Luminous Silk Foundation ตัวนี้มันจะแบบดูผิวๆหน่อยทุกคน อ่า เราก็เทลงบนหลังมือก่อนนะคะ เนี่ยมันจะดูเป็นผิวๆนะคะ แล้วก็นุ่นจะใช้เบอร์ที่อ่อนกว่าผิวหน้าจริงๆนะคะ เพราะว่าฮยอนอาเขาแบบขาวมาก ขาวโบ๊ะแถวบ้านเรียกว่าขาว เวลาที่เราใช้แปรงลงอ่ะ มันจะได้ความแบบดูเป็นผิวมากกว่านะคะ คือผิวดีมาก ต่อมานะคะ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์เก็บนิดนึง เพราะว่าตัวรองพื้นอ่ะจะดูเป็นผิวใช่ไหม มันก็จะไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาเก็บคอนซีลเลอร์กันในจุดต่างๆ เช่นใต้ตานะคะ นี่ แล้วก็ทำไฮไลท์สร้างมิติให้กับใบหน้า เราจะทาคอนซีลเลอร์ไปข้างหลังด้วยนะคะ ให้มันดูแบบดึงๆ แล้วโหนกเล็กลง อืม หน้าเราก็เรียบนะคะ ต่อมานะคะ นุ่นก็จะทาแป้งปัดแป้งเนาะ แป้งเราก็จะปัดบางๆทั่วใบหน้านะคะ ที่ใช้วิธีการปัดเพราะว่ามันจะได้แบบเบาๆ ไม่หนามากนะคะ ก็จะได้ texture ความผิวๆ สไตล์เกาหลี หลังจากที่ลงแป้งเสร็จนะคะ ทั่วใบหน้าและลำคอ เราก็ห้ามลืมที่จะลบคิ้วนะคะ เพราะว่าฮยอนอาคือคิ้วเล็กมาก เราก็จะลบรอยสักที่เราแบบไปสักมานะคะทำไมลบคิ้วหลังเซตแป้งก็เพราะว่าคอนซีลเลอร์มันจะได้ติดดีกว่านะคะ ลบให้รอยสักมันหายเฉยๆนะคะ เราจะได้เปลี่ยนรูปคิ้วกันได้ ประมาณนี้ โอเค ต่อมานะคะ เราก็จะมา light ดั้งกันนะ ต้องเป็นสีเข้มของ Brow It by น้องฉัตรแล้ว จะใช้สีตรงกลางอันนี้นะคะ
That's the way I like it.
โด่งจริง ต่อมานะคะในส่วนของคิ้วนะ เราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วสีเข้มนะ จริงๆแล้วคิ้วเขาจะแบบเล็กและโก่งมากนะคะ เราก็จะทาเป็นเส้นเล็กๆโก่งๆ แต่มันก็จะมีหน้ามงหน้าม้า ปิด หลังจากที่เราทาสีดำเป็นโครงคิ้วเล็กไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลไล่ๆหน่อย เพราะใน เอ็ม วี นางแบบเขียนคิ้วไง โอเค คิ้วเราก็จะไม่ปัดไม่อะไรเลยนะคะ จะเป็นทรงนี้สตาร์ฟเอาไว้เลยอย่างนี้นะคะ มันก็จะดูแบบเล็กๆ เหมือนแบบเอ้ย เราไปกันคิ้วมาหรือเปล่านะจ๊ะ แต่จริงๆก็คือคอนซีลเลอร์ ต่อมาในส่วนของตานะคะ เราจะใช้เป็นอายแชโดว์สีแดงผสมกับสีน้ำตาลเนาะ เพราะว่าจริงๆเขาใช้สีน้ำตาลแดงๆหน่อย ทาทั่วเปลือกตาเลย โอเค เราก็จะใช้สีแดงนะคะ ทาใต้ตาเหมือนกัน ใต้ตาฮยอนอาเขาชอบแบบปลายใหญ่ๆหน่อย แล้วก็หัวเล็กๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เสร็จแล้วเราจะคัดสีน้ำตาลที่ปลายตานิดนึงนะคะ ทั้งตาล่างแล้วก็ตาบน ตรงปลายนิดนึง เราจะใช้สี shimmer นะคะ เป็นแบบแดงๆชมพูชมพูนะคะ ทาตั้งแต่หัวตามาจนถึงกลางตา แล้วก็ตรงกลางตาเพื่อความโดดเด่นนะคะ เราจะใช้สีอ่อนลงมาอีกแตะนิดนึง ให้มันแบบดูมี layer ทับซ้อน นัวๆหน่อย แล้วก็มีกระบอกตาที่ชัดนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เราก็จะกรีด inliner แล้วก็อายไลเนอร์เนาะ อายไลเนอร์เนี่ยเราจะกรีดเป็นแบบ wing เส้นขึ้นไปตรงๆเลยนะคะ ตามแบบฉบับของฮยอนอาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกรีดแล้วก็ค่อยเอาสีน้ำตาลอายแชโดว์ลงให้มันเหมือนลงอายแชโดว์นะคะ เขียน inliner นะคะ เราจะใช้ inliner ของน้องฉัดนะ เออ จะเป็นแบบข้างหนึ่งเป็นอายไลเนอร์ ข้างหนึ่งเป็น inliner นะคะ แล้วก็ใต้ตานิดนึงนะคะ ใต้ตาล่างจริงๆก็เขียนทั้งเส้นตานะ แต่แบบอ่อนๆ อยากให้พี่น้องฉัดทำเวอร์ชั่นสีน้ำตาลออกมาด้วย ทุกคนมันปังมาก เสร็จแล้วเราก็ใช้สีน้ำตาลเข้มอย่างนี้นะคะ ทาย้ำลงไปทั้งอายไลเนอร์ข้างบน แล้วก็ขอบตาล่างที่เราเขียนไว้เมื่อกี้ ที่ต้องทับก็คือให้มันดูเป็นแบบสีน้ำตาลไม่ดำสนิทนะคะ เกาหลีเขาจะชอบอย่างเงี้ยแหละทุกคนจุกจิก ใต้ตาล่างนะคะ วิธีการทาอายแชโดว์ทับหลังจากที่เราลง inliner ไปแล้วอะช่วยทำให้ inliner ติดทนขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้มันดูฟุ้งขึ้นแบบ soft ลงนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้แบบ inliner ติดทนขึ้นด้วยนะคะ เหมือนลงรองพื้นแล้วเซ็ตแป้งอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะ move มาที่แก้มนะคะ แก้มเนี่ยจริงๆเขาทาทุกคน แต่ว่าเนื่องจากแสงสตูมันแรงนะคะ เขาทาเป็นสีแบบชมพูอ่อนๆมากๆนะคะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็น แต่ว่าจริงๆอะนางทานะ ก็จะเป็นแบบ palette ของพี่สายป่านนะคะ ก็จะเป็นแบบชมพูอย่างเงี้ย Baby pink baby pink นะคะ เออ สว่างสว่างหน่อย ก็คือเป็นไฮไลท์หน้าแก้มไปด้วยเลยนะคะ คือเป็น signature ของฮยอนอาเลยที่เขาจะชอบแบบทาแก้มตรงเนี้ย แล้วก็แบบสีอ่อนๆนะคะ เน้นโหนกไปอีกอะ ติดขนตา ขนตาเราจะใช้เป็นเบอร์นี้นะคะ บี ที ศูนย์ สาม เนาะ จริงๆคือเขาอะไม่ได้เน้นขนตาแบบฟูมากๆนะคะ จริงๆเราติดเป็นอย่างนี้ก็ได้ เฉพาะกลางตาอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ค่อยๆแบบนั่งติดไป เราก็จะติดจากตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ไป
혼내 혼내 I'm so ready. 그래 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 give me that give me that I'm not pretty.
นั่งติดขนตาทีละเส้นเงี้ย
나도 내 기분 못 맞춰 radio show. 왜 나보다도 감각 없어.
โอเค เสร็จแล้วเราก็ปัดมาสคาร่าได้เลยนะคะ
나 cool. I'm not
ปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ขนตาล่างเขาจะยาวมาก มาสคาร่าที่งัดขนตาล่างได้ดีที่สุดที่นุ่นชอบก็คือ มาจอริก้า มาจาก้า จะมาเห็นคุณค่าเขาตอนที่วันที่มันสายเกินไป เหมือนนิกอะ พอไม่อยู่ไทยอะใช้ใหญ่
심한데 다 왜 거리고
ต่อมานะคะ เราก็จะ shading ให้หน้าเหมือนนางยิ่งขึ้นไปอีกนะจ๊ะ เฉดข้างๆอย่างนี้เลยทุกคนเป็นเส้น สันกรามนิดนึงให้หน้าชัดๆนะคะ แล้วก็ข้างหน้าผาก ทาลิปนะคะ ลิปเราจะใช้เป็นตัวนี้ L'Oreal Paris นะคะ Rouge Signature เบอร์หนึ่งหนึ่งสี่นะคะทุกคน จะแบบสีเหมือนเลยเป๊ะ แต่ว่าแนะนำว่าตัวนี้มันจะแน่นมากนะคะ แนะนำให้ทาลิปอะไรก็ได้ ลิปมันหรืออะไรแบบรองพื้นไปก่อน ทาลิปนุ่นจะทาให้มันมีกระจับปากนิดนึงนะคะ ก็คือตามนางเลย สีนี้มันอาจจะชมพูไปเราจะเบรกด้วยเบอร์หนึ่งหนึ่งห้านะคะ Rouge Signature เหมือนเดิม ก็คือเอาสีชมพูไปผสมกับแดง แล้วก็ทาเป็นกากเพชรนะคะ เราจะใช้เป็นกากเพชรนะคะของ Brow It by น้องฉัดเนาะ เขาจะทาที่คิ้วสองข้างนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ใต้ตาล่างเหมือนร้องไห้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับลุคนี้นะจ๊ะ แต่ว่าที่จริง stage เขาจะมีติดเพชรด้วยนะคะ โอเคเราไปทำผมนะคะ
원해 혼내 I'm so ready. 그래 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 give me that give me that I'm not pretty. 그래 나나나 나도 내 기분 못 맞춰 radio show. 왜 나보다도 상관없어 like I know I'm not cool. I'm not cool. I'm not.
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เหนื่อยมากทำเต็มที่มากนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนุ่นด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้นุ่นด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย